เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ได้หมายความถึงเพียงตัวเจ้าหน้าที่ ที่รับเงิน จากงบประมาณของแผ่นดินเท่านั้น ในคำนิยามของคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยยังหมายถึงบุคคลที่ได้รับมอบอำนาจหรือได้รับมอบหมายได้รับการอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ ใช้อำนาจ พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมนึกไปถึงกรณีที่ มีเจ้าหน้าที่ ตั้งด่านตรวจหรือจุดตรวจแล้วมีการ ใช้ราษฎรบางคน เข้ามาช่วยตรงนี้ มันก็จะเกิดปัญหาว่าไอ้คนที่มาช่วยตรงนี้เนี่ย ถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามคำนิยามในกฎหมายนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าอ่านตามคำนิยาม ผมตีความว่าใช่ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดตรวจเหล่านี้ว่าการที่ท่านเอาคนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ มาช่วยในการปฏิบัติตรงนี้เนี่ยท่านต้องระวังด้วยนะครับเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในความหมายนี้ด้วย นะครับ ท่านในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ อาจจะต้อง อยู่ใน กฎหมายนี้ด้วยเหมือนกันรวมถึงผู้